ไม่คักห้อยขุดมื้อเช้านี่ มีแต่บ่วง มีแต่บ่วง บ่วง ใส่บ่วงดักมันหมดเลย สวัสดีครับผมกลับมาอีกแล้ว ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้อง เบิ่งเป็นไดครับผม มาพร้อมกับที่เด็ดเฮ้าบาน บ่วงครับ ใส่บ่วงเบิ่งนะ ใส่กลับเลยตัวหนึ่ง หนูบักย่างหลายไหม ใส่กลับเขาบ่ดี ลองบ่วงเบิ่งพี่น้องครับ คลิปนี้บ่วงล้วนๆเลย เฮ้ยกาวาใส่แบบแซ่ไว้ สูตรเฮา เดี๋ยวค่อยมายามเอา ใส่ไว้ได้หลายมือครับผม เฮ็ดกับบ่งามหรอกพี่น้อง ถือกับอยู่คือกันล่ะ ว่าแต่มันถือให้ ทางงามๆเลย ใส่กลับบ่ถือ เจอบ่วง เอามาเต็มพิกัดเลยบ่นี่ ประมาณ40หลัง ของเก่ากับมีครับ ของเก่ากับ10กว่า ใส่ลุ้มมันไว้เลยนี่ มันเป็นอย่างไรบ่เข่า เข่ายาก อาหารมันต้องหลายครับ หาใส่ช่องมันแลนแคบๆพี่น้อง ในทางแคบๆที่มันแลนน่ะ น้ำกูที่เก็บขึ้นได้หมดบ่บุนี่ เฮ็ดหลายๆ ไปลุยครับผม ทางงามคักมันสวย เจ้าหูหนูเลยนี่ ไม่คักห้อยขุดมื้อเช้านี่ มีแต่บ่วงมีแต่บ่วงบ่วง ใส่บ่วงดักมันหมดเลย พี่น้อง เกือบเบิดพี่น้อง บ่วงเฮา ใส่คักหลาย คือทางหนู เอาหลังสุดท้าย ใส่ไปเกือบ40หลัง จักสิหาพ่อบ่ได้ครับ เขาต้องมากู้เอายามเว้นเลย มากู้เช้ามืดบ่ได้ มือสิกู้ หาบ่ครบแท้ ผมบ่ได้เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้เลย ฮะกลับมาเบิ่งกัน มื้อเช้าว่านเฮาได้อยู่นี่แหละ มันมีหม่องห่างดอกอยู่นี่ มีทางมันแล่น เอิ่น ทางมันแล่นกว้างโพด ไอ้บักใหญ่ไปแล้วอยู่นี่ ดักไว้นี่ครับ ดึงลงมาเพีย ไปเจอกันมื้อเช้า ทำแล้ว บ้วงล้วนๆ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ โอ้ผู้ใดว่า ใส่บ่วงอยู่นี่ ได้เวลา ยามบ่วงแล้วครับ มีคนมาใส่อยู่แถวนี้ แม่นเขายามของเขาแล้วติ มาเบิ่งครับพี่น้อง บ่วงล้วนๆ คือเก่าอยู่ ยำง่ายอยู่ดอกพี่น้องมีแต่บ่วง ถือมันก็สิดิ้นน่ะ แต่ว่านี่มิตรี ทิดมีจี้บักหอย โอ้ผ่านอยู่ ผ่านอยู่คือบ่ถือ ใจใหม่ๆ โอ้โห ผ่านหมดตัวนี้พี่น้อง บ่ถือครับมันผ่านซื่อๆ เอา ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวมันก็ถือ สักมือหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเรียบร้อย ฮ่าฮ่า โดนบ้วงจนได้ ไปเล็กๆน้อยๆเราก็นับหนึ่งครับผม เรียบร้อยพี่น้องครับ แจ๋ว ตัวไม่ใหญ่ปานใด เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง ม่วนเรียน แถวนี้เป็นตะถือ เป็นตะถือแต่ว่าบ่เรียนเลยพี่น้อง ว่าขวยมันอยู่นี่
ครับเป็นถือครับ ก็ถือครับผม เนาะ โอ้ยมาขวดกินทางพี่ เรียนทางใหม่ตัวนี้ หนึ่งแต้มนะครับผม สิใส่ถิ่มไว้นี่นะพี่น้องค่อยมายามเอา แล้วมาแล้งค่อยไปหาใส่ใหม่ไหม มีคนมาใส่แถวนี้ เจ้า ได้บ่เนาะ เหลืออีกหลายครับ อีกหลายหลังอยู่ แต่ละพี่น้อง <laughs> จะบ่วงเลยครับมื้อนี้ กลับบ่มีเลย บ่ใส่จากหลัง ไอ้บ่วงก็สิได้ดึงแต้มคือเก่าสันติ คือจังไหน เฮ้ย คือบ่ผ่านเหรอพี่น้อง โอ้โหนี่ผ่านอยู่ มันเหยียบตัวนี่ โอ้ใหญ่แท้พี่น้อง โอ้บ่ ไม่ มันเหยียบไปเลยครับ บ่วงบิดไปเลย บ่วงบิดไปเลยครับ หนูใหญ่ โอ้ยหนูใหญ่เลยนี่ กลับก็ได้ตัวเดียว บ่วงก็สิได้ตัวเดียวอีกสักที มันเงือดเถอะล่ะ <coughs> ขอไปครับผม โอ้ยแต้มเดียวอีหลีล่ะพี่น้อง ใกล้เบิดหรอ <laughs> โอ้ยบ่วงยังเลยแต้มเดียวอยู่ไอ้หนุ่มแต้มเดียวอีหลีตัวนี้ครับผม ไม่มองนึงครับ ใส่ไป 3-4 หลังนึงดอก สรุปผลงานเลยแหละพี่น้อง บ่ถือก ใส่ถิ่มไว้นี่แหละล้อหนูใหญ่เขา เดี๋ยวไปใส่หมายอื่นเขาค่อยมายามเอา ถึงหนูน้อยตัวเดียว ใส่กลับก็ได้ตัวเดียว ใส่บ่วงก็ได้ตัวเดียว ไอ้หนุ่มแต้มเดียวคนนี้ บ่เห็นให้พี่น้องผิดหวังนะครับ เอาแค่นี้ละ มือละแต้มไม่ดีตัวนี้ ไป ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ จ่องน้อยครับผม ไป